สวัสดีครับผมสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนกว่าๆสุรศักดิ์มนตรีครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่
จังหวัดลำปางนะครับ
มีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมบ้างอย่างนั้นตอนนี้
ก็ มีน้องๆในค่าย
อืมแล้วพวกในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบหกสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ บู๊นิดหน่อยครับ
อ่ะวันนี้ได้ต้องมาเจอเทพสุทิน
ครับเทียบสุด
เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับเดิมทีจะต่อยกับจอมใจครับ
ศึก อ๋อพอดีก็เปลี่ยนมาเป็นเทพสุทินแต่ก็ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ครับ ครับยัง
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยยัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเนาะวางเกมวางแผนกันดี
ครับ ก็วางเกมวางแผนเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ครับ ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
วันนั้นต่อยกับจอมเดชไซรถยิมครับ
เป้มั้ง
หัวหัวนอกพื้นครับที่เขาปัดขาทุ่มทุ่มหัวนอกพื้น
โอ้เหรอ อ๋อ เลยแพ้นอกไป
ครับกรรมการ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวทร้อยสามสิบครับปล่อยขึ้นมาชก
ร้อยสาม อืมตอนนี้ร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินมาจุดจุดสาม
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวก็
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะ
ครับเพราะว่าซ้อมนาน
อ่าวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณสามโลนิด
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรา
ๆก็หลักหลักร้อยเลย
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดลำปางนะครับที่ ช่วยเชียร์นะครับก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับไปขอบ
ครับ ครับ